สวัสดีค่ะกราบสวัสดีงามๆสวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้บอกไปแล้วนะคะว่าจะงดจกส้มตำหนึ่งวันนี้นะคะ
จากช่วง
ติดตำแตงติดเมนูตำๆมากเลยค่ะ
นี้ก็เลยมาเปลี่ยนเมนูกินบ้างนะคะ ปกติตอนเช้ากับตอนเที่ยงเราจะเปลี่ยนเมนูกันอยู่แล้วเลยไม่รู้ว่าขี้เกียจทำกับข้าวหรือว่าอะไรทำเต็มเมนูตำค่ะก็เลยจะมาทำผัดผงกะหรี่ทะเลค่ะทำผัดผงกะหรี่แบบปูม้านะคะ
ว่าตอนเย็นมาที วันนี้นะคะ แต่ไม่ได้
เป็นผัดผงกะหรี่แบบกุ้งแล้วก็ปลาหมึกนะคะก็จะมาเตรียมวัตถุดิบก่อนค่ะ
เริ่มแรกมือ
ก็จะมีหอมหัวใหญ่เทียมออกจากกลีบนะคะ
ก็ปอกกระเทียม
เวลานั้นเราจะได้ทุบนะคะ
อันนี้นะคะ
เห็นเพื่อนนะคะ ฝากไปติดตามพี่เขาด้วยนะคะ เป็นเพื่อนสาวเขานะคะขึ้นให้ตรงหน้าจอแล้วค่ะ
ช่องหนูเอง
พอดีว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
สั่งว่าปึกคักเนาะ
น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเพื่อนหนูเองที่ว่ากำลังหัดทำคลิปใหม่ๆอยู่ค่ะ ก็แนะนำให้เพื่อนทำนะคะ จะได้แบบเป็นเพื่อนหนูก็เป็นคนแปลกๆนะคะ
พอดีว่าการ
เพื่อนก็ต้องแปลกไปด้วยกันค่ะ ไม่แปลกอยู่ด้วยกันมาซอยพริกด้วยนะคะ
พ่อก็ไม่ได้
ซอยพริกเพื่อความสวยงามค่ะ ถ้าไปตำนะคะ มันก็จะไม่สวยไว้ก่อนนะคะ
เราต้องสวย
ไม่ตรงปกก็ช่างรสชาตินะคะ กินได้ไม่กินได้ก็ไม่รู้ค่ะ ไม่ได้มากินด้วยหรอก เพื่อนสาวนะคะ
ล้อเล่น
เพื่อนสาววันนี้นะคะทำคลิปลงไปค่ะเกี่ยวกับแบบว่าคลิปตอบคำถามเล่าเรื่องเขินมากเลยค่ะ
ดูแล้ววัยเด็ก
เกี่ยวกับเรื่องฟงเรื่องแฟนก็มีเรื่องใดก็มีสามารถไปติดตามดูได้นะคะ เพื่อนเพิ่งลงไปเองก็เลยแนะนำให้ทำบ้างนะคะ
แล้วทีนี้เพื่อนค่ะ
ให้มาเล่าเรื่องตัวเองตอนการทำคลิปนะคะ
ให้เล่าเรื่องเด็ก
บอกเลยว่าเล่าไปหลายรอบแล้วเกือบทุกคลิปแบบว่าวัยเด็กนะคะ
ให้เล่าเรื่อง
ก็ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ มันก็แบบปกติค่ะเรื่องดีๆนะคะ
ก็มีแต่ค่ะ
เรื่องไม่ดีก็แค่ลืมมันไปค่ะ ไม่ได้คิดอะไรตอนนี้กำลังอยู่กับปัจจุบันอยู่จ้าเรื่องตัวเองนะคะ
จะมาเล่า
หนูชื่อปอยค่ะชื่อธันวรัตน์คนตั้งให้ค่ะ
ชื่อจริง พ่อเป็น
ชื่อเล่นพ่อก็ตั้งให้ว่าปอยนะคะ
ถามพ่อ
ว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าปอยพูดคำๆนะคะ
พ่อก็พูด
ปอยเดีย ปอยเดีย ปอยเดียภาษาสวยนะคะ ก็คือภาษาทางศรีสะเกษทางบ้านยายหนูเองค่ะ
ภาษาเก
หรือว่าบ้านแม่หนูเองนะคะ แปลว่าอาบน้ำงงว่าคนอะไรมันจะแปลว่าถามแม่นะคะ
อาบน้ำ
แม่ก็ขี้เกียจตอบค่ะ แม่ก็บอกว่าปอยฝน ปอยฝน ปอยลงมานะคะ
ท้ายมา
จักปอยใดหรอก ปอยใดก็ปอยซื่อนั่นแหละค่ะ เอื้อนเท่าใดก็บ่ติง แต่ว่าชื่อจริงนะคะ ชื่อธันวรัตน์ค่ะ แต่คนบางคนนะคะ อ่านหนังสือไม่ออก <laughs> นะคะบางคนนะคะเขาก็ไม่รู้นะคะ
ด่าเขาเอาเลย
เพราะว่าบางคำนะคะเขาก็อ่านว่าทันนะคะ
คำว่าผิดค่ะ
มันไม่ใช่นอหนูนะคะ ไม่ได้เกิดเดือนธันวาสิไปซื้อท่านนอหนูบ่ได้ผู้หญิงนะคะ
ทันเด
แต่เขากลับอ่านว่าธัญญะนะคะธัญญวรัตน์ก็คือไม่ชอบมาก มันเป็นกาลกินี มันอ่านยากบ่มาเปลี่ยนทรงเป็นสื่อให้นะคะ
ต้องได้
เอิ้นให้ถูกแน่ก็เคยมีคนเรียกผิดหลายคนเลยนะคะ
จ้า
ก็พยายามอ่านให้เขาดูนะคะ
ไม่พอค่ะ
มีครูภาษาไทยอ่านผิดหลายคนมีครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ด้วย
โมโหมากก็เลยพูดใส่ครูภาษาไทยไว้เลยแรงเลยนะคะ
ไม่ได้พูดค่ะ
ก็พูดปกตินี่แหละยังไม่พอเวลาเช็คชื่อนะคะ
ผิดค่ะ
อ่านผิดทุกรอบด้วยจ้า มันก็ทนไม่ไหวท่านวรัตน์สิมาธัญวรัตน์ธัญวรัตน์อีหยังก็บอกว่าเป็นกาลกินีมันใส่บ่ได้ให้มีความหมายดีเลยนะคะสิไปใส่สระอามันบ่ได้เด้อครูภาษาไทยยังอ่านผิดเนาะผู้อื่นสิบ่ผิดสิไปเหลืออย่างอื่นนะคะเขาก็เริ่มอ่านถูกแล้วค่ะครูภาษาไทยก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองนะคะ
สื่อเนาะ ตั้งสื่อ อ่านค่ะ พอบอกคน
ก็เริ่มอ่านถูกแล้วอย่างนั้นนะคะ
นั้นปล่อย
ครูก็อ่านว่าธัญวรัตน์นะคะ หนูก็เลยพูดขึ้นว่าไม่มีพจนานุกรมภาษาไทยอันไหนหรอกค่ะที่อ่านว่าธัญวรัตน์เพราะว่าไปดูมาแล้วถึงขั้นช็อกเลยช็อกไปเลยอะไรบอกไปนะคะ
กูจ้า
พ่อก็จะซอยหอมหัวใหญ่ด้วยค่ะ แล้วก็หั่นใบตามจริงนะคะ
ขึ้นช้า
กระเทียมนะคะ กับพริกไทยต้องตำรวมกันค่ะ แต่พ่อลืม ลืมแล้วบ่ได้เฮ็ดตำพริกไทยนะคะ
ก็เลยโดน
ก็คือตำพริกไทยเม็ดใส่ต่างหากผัดนะคะ
ที่การค่ะ
ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปตามไปด้วยพริกนะซอยไว้นะคะ
ที่ค่ะ
แล้วก็กระเทียมไปด้วยพริกไทยตำนะคะ
ทำค่ะ
ผัดจนส่งกลิ่นหอมแล้วก็สีเหลืองเลยค่ะไปนะคะ
เรื่องต่อ
ก็จะเป็นเรื่องญาติพี่น้องนะคะ หนูก็มีพี่สาวสองคนนะคะ แต่ว่าเป็นพี่สาวต่างเดียวกันนะคะ
ว่าพ่อแม่
แต่ก็ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันค่ะ แต่ก็ไปมาหาสู่กันนะคลิปก็อาจจะถ่ายพี่สาวบ้างนะคะ
เพราะว่าบางคะ
โดยเฉพาะคลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดดูได้นะคะ เป็นเรื่องดูเกิดพ่อวันเกิดแม่นะคะ
วันได้ค่ะ
ก็จะชวนพี่สาวเข้าเมืองค่ะ แล้วก็ไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มีน้องแท้ๆนะคะ
หนูก็จะ
ที่พ่อแม่เดียวกันค่ะ ก็คือน้องหนูเองค่ะ แต่ละคนห่างกันหลายปีพี่สาวนะคะ
มาก
พี่สาวคนโตหนูห่างกับพี่เขาเป็นสิบสิบปีสาวคนกลางนะคะ
ส่วนพี่ค่ะ
หรือว่าพี่สาวคนที่สองค่ะ ห่างกับพี่เขาประมาณแปดปีน้องนะคะ
ส่วนเลยค่ะ
น้องหนูค่ะ ห่างกับหนูเกือบสิบปีจ้าหนูหลักยี่น้องก็คงหลักสิบถ้าหนูหลักสามสิบน้องก็คงหลักยี่สิบแม่แล้วนะคะ
ถ้าหนู ถามแม่จ้า
ว่าทำไมห่างกันหลายปีจังแม่ก็เลยบอกว่าแต่ก่อนแม่อยากจะมีลูกแค่คนเดียวค่ะ ไม่อยากเอาอีกมันก็มาอีกนะคะ
แต่ว่าแล้ว
แต่ว่าก็มาช้าแต่ก็มาน้องก็ดีเหมือนกันนะคะ
ก็มานะ
มีคนทะเลาะทุกวัน <laughs> มีสีสันของชีวิตค่ะ มีคนทะเลาะด้วยทุกวันกุ้งแล้วก็ปลาหมึกผัดให้สุกเลยนะคะ
ก็จะใส่กุ้ง
ก่อนที่เราจะใส่น้ำปูลงไปค่ะ โอ้ยน้ำปูพะนะ น้ำผงกะหรี่กะหรี่นี่เราก็ปรุงแล้วนะคะ
น้ำผงค่ะ
ปรุงด้วยน้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผงนัว ผงปรุงรสไม่ได้หรือว่านมสดนะคะ
แล้วก็ที่ขาด
หรือว่านมกระป๋อง หรือว่านมจืดต้มเอียงกระใส่รสค่ะห้ามน้ำตาลนะคะ
ส่วนหวาน
ก็น่าจะเติมนิดหน่อยนะคะนะคะ
ปรุง
ดังนั้นก็ไม่ได้ปรุงเพิ่มค่ะ แต่ว่าถ้าไม่อร่อยก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะคะไปคือเรื่องครอบครัวค่ะ
ส่วนเรื่องต่อไป
ก็ถือว่าก็ของมีบุญวาสนาอยู่กับครอบครัวที่ดีนะคะพ่อแม่ก็อบอุ่นค่ะ
เกิดมาอยู่ค่ะ
ถึงจะทะเลาะนู่นนี่นั่นกันบ้าง แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ
เป็นพ่อแม่ค่ะ
ก็ดิ้นรนทำงานนะคะ พ่อก็ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ค่ะทำงานนะคะ ส่วนแม่ก็คือดิ้นรนขยันมากเลี้ยงลูกตามใจนะคะ
ก็ไม่เลี้ยง
เพราะว่าเราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะนะคะ ก็ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กแม่ก็หัดให้สอนนู่นสอนนี่มาแม่ก็เริ่มให้ทำงานกวาดบ้านถูบ้านนะคะ
ขึ้นประถม
แล้วก็ล้างจานค่ะ แต่ตอนเด็กๆก็ดูแม่ทำน้องด้วยนะคะ
ก็เลี้ยงนะ
หนูก็ห่างกับน้องหลายปีนะคะ
คะ
หนูก็มีประสบการณ์เลี้ยงน้องกับแม่ไว้นะคะ
ได้พูดค่ะ
ว่าถ้าโตขึ้นนะคะ มีลูกนะคะ ก็คงจะได้เลี้ยงลูกเป็นประสบการณ์เลี้ยงน้องมาแล้ว
ว่าก็มีประสบการณ์
โอ้ยอย่าหาว่าบ่ทันได้อยากมีเรื่องนี้นะคะ
พูดถึง
ก็จะมาพูดเรื่อง
บอยเฟน
หรือว่าแฟนหนุ่มนะคะ หรือว่าแฟนบ่ทันมีแต่ค่ะอย่าเว้าฮอดบ่มีบ่มีไม่มีอายุสิบห้าเองค่ะ
นั่นแหละ อา
ปีนี้ก็จะสิบหกนะคะ อีกประมาณสองเดือนนะคะ ก็จะสิบห้ามีไปใส่นอมีอีกสิบปียี่สิบปีก็ยังทันบ่อยู่เป็นโสดดอกมั้งเป็นผู้หญิงสิไปบวชเป็นแม่ชีไผสิมึงอะเนาะบวชเป็นพระก็สิคืออยู่แต่เป็นผู้หญิงมันก็ต้องมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะมาอิสระเด้อค่ะ
หกค่ะ สิบจ้า เป็นผู้ชาย ว่ากับ
เป็นคนโลกส่วนตัวสูงนะคะ อาจจะมีอาจจะทะเลาะกันเลยจ้าวกเวกวกเด็กหน่อยอยู่เด้อค่ะบ่ทันได้อยากเว้าฮอดเรื่องนี้เลยเด้อค่ะใช้ชีวิตตอนนี้ให้มีความสุขตอนนี้ก็คืออยู่กับปัจจุบันเลยค่ะบ่ฟ้าววงฟ้าวมีคือจั่งไผก็น้อยเกินไปเด้อค่ะสิไปมีได้จั่งใดอยากเจ้าของเด้อค่ะขอเงินพ่อแม่ใช้เป็นมื้อๆอยู่สิมาฟ้าวมุงฟ้าวมีมีให้เราขอเงินใช้ก็คือสิดีอยู่เนาะคิดตอนนี้นะคะก็คืออยู่กับปัจจุบันค่ะยังไม่อยากมงอยากมีนะคะ
น้องยังเว ว่าความคิด อายุดอกค่ะ อาย หา ในความ
เพราะว่านั้นมันก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ในเวลา
ผ่านไปเราก็อยู่กับอดีตไม่ได้แล้วนะคะ ดังนั้นก็ใช้เวลาอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดค่ะ เวลาผ่านไปก็ต้องมีอยู่แล้วจ้าบ่ต้องฟ้าวดอกจ้าใช้ชีวิตตอนนี้ให้มีความสุขนะคะ
เพราะว่าแบบเรา
เวลาผ่านไปเราจะมานั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่ก็บ่ได้แล้วจ้า ส่วนแนวจั่งซั้นเราก็ต้องมีอีกหน่อยเราก็ไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวอยู่แล้วจ้า ดังนั้นบ่ต้องคิดหรอกค่ะแอนด์
ถามคิว
เอ สงสัยวันนี้ก็เพียงจะจบแค่นี้นะคะ แต่ถ้าใครถามอะไรมาก็จะตอบค่ะ แต่ตอนนี้คิดบ่ออกบ่ออกสิบอกใจจั่งใด ถามว่าเคยมีคนมาจีบบ่
<laughs> อย่าเว้าฮอด
ส่วนตัวนะคะเป็นคนหยิ่งๆค่ะ ไม่มีใครมาจีบหรอกค่ะ แต่ที่จริงเป็นความตั้งใจของเราคือเราเป็นคนรักอิสระนะคะ ยังไม่อยากมีอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เลยต้องการที่จะแบบบ่ต้องมาจีบดอกมามึงเดือดดาใส่เกี่ยงใส่คนก็ชอบเขานะคะ
แต่ใจบาง
เขาก็หล่อดี ไม่ได้จริงจังนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้าเห็นเพศตรงข้ามมันก็แบบอุ้ยหล่อวะ ผู้ชายหล่อวะเขาบอบอบ่เอาแต่บ่เอาค่ะบ่แม่นสเปคอร่อยมากเลยค่ะ
ถามว่ามัก อยู่ ถ้าวันนี้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ